สำหรับครีเอเตอร์ที่ในสังกัดของเรานะคะ เราก็มีการแบ่งโซนนะคะ แต่ละห้องนะคะ เพื่อการเรียนการสอนแบบครอบคลุมนะคะ อย่างห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องที่สอนในเรื่องของการทำคลิปนะคะ ว่าเราจะทำคลิปยังไงให้เราเนี่ยมียอดขายในห้องก็จะสอนแบบจับมือทำเลยนะคะเล่าถึงละเอียดเลยว่าจะต้องมีแคปชั่นยังไง ฟอนต์ต้องเป็นแบบไหน สีพื้นหลังต้องยังไง การถ่ายภาพจะต้องถ่ายยังไง ให้เราสามารถที่จะทำภาพที่มีคุณภาพทำคลิปที่มีคุณภาพ และทำให้เราเนี่ยสามารถทำยอดขายได้ค่ะ ห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องที่เหมาะสำหรับนะคะ คนที่เป็นครีเอเตอร์ที่มียอดขายอยู่แล้วนะคะ คือทำคลิปเป็นละไลฟ์สดเป็นละทีเนี้ยเราจะมาพัฒนา skill นะคะ ให้เรามียอดขายหลักพันออเดอร์ต่อวันนะคะ ก็จะอยู่ด้านหลังนี้นะคะ สอนโดยบอสของเรานั่นเองค่ะ ก็จะเอาเคล็ดลับความรู้ต่างๆนะคะ เอาไปต่อยอดได้เลยค่ะอ่ะแล้วก็ห้องนี้นะคะ ห้องนี้ต้องบอกเลยว่าใครที่เป็นคนใหม่นะคะ ที่ยังไม่เคยทำคลิปยังไม่เคยไลฟ์สดเลยนะคะ ยังไม่ได้รู้ว่าเอ้ยสังกัดของเราเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็จะเข้ามาเรียนในห้องนี้ก่อนเพื่อทำความเข้าใจก่อนนะคะ ว่าสังกัดเราเป็นยังไง ข้อดีของเรามีกี่ข้ออะไรบ้าง เราจะต้องเตรียมช่องยังไง ต้องเตรียมกี่ช่องนั่นนู่นนี่นะคะ เพราะฉะนั้นห้องนี้จะเป็นห้องแบบพื้นฐานเลยนะคะสำหรับคนใหม่แบบกิ๊กๆเลย ก็จะแบ่งออกเป็นประมาณ 3 ห้องแบบนี้ ซึ่งเราก็จะมีการเรียนการสอนนะคะ ทุกๆวันเสาร์แล้วก็อาทิตย์ที่สังกัดนะคะ แล้วก็คนที่อยู่ต่างประเทศ หรือว่าคนที่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถเรียนได้ผ่านระบบออนไลน์ได้เลยค่ะ